สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยของอวัยวะและการดูแลรักษานะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ ก็มีคลิปเกี่ยวกับเพลงตัวเรานะคะ มาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากการที่เด็กๆได้ขยับร่างกายกันเต้นเพลงตัวเรากันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวในช่วงบ่ายนะคะ คุณครูแอนนะคะ ก็มีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับการระบายสีนะคะ เดี๋ยวเราไประบายสีกันช่วงบ่ายกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ